เรามาดูบอนสีนะคะสัตว์ ตัวแพงอีกหนึ่งต้น บอนสีปีฉลู เราไปดูกันค่ะว่าจะสวยขนาดไหน เศรษฐีปีฉลู บอนที่เคยมีราคาขึ้นถึงหลักหมื่น ปัจจุบันราคาอยู่หลักร้อยหามาปลูกกันได้นะคะ บอนสีเศรษฐีปีฉลูค่ะ